คลั่งคิดถึงไม่ไหว แจ็คสันหวังพิมพ์ไทย จะมาไทยแล้วนะ สวัสดีทุกคนค่ะ ล่าสุดหนุ่มแจ็คสันหวัง หรือแจ็คสันก็อตเซเว่นทนคิดถึงแฟนๆชาวไทยไม่ไหว ลงทุนเข้า Google Translate นะคะ พิมพ์เป็นภาษาไทยอีกแล้ว ผ่านช่องทาง Twitter ส่วนตัวเนี่ยค่ะ พิเศษกว่านั้นก็คือ พิมพ์เป็นภาษาไทยอีกแล้ว เป็นการแสดงความรักของหนุ่มแจ็คสันนะคะและความเหนียวแน่นของฐานะแฟนคลับสุดๆ ในช่วงเช้าตรู่เลยค่ะ เวลาประมาณตีสามบ้านเรา แจ็คสันพิมพ์ว่า พวกคุณไม่รู้ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหน ฉันจะไปเมืองไทยเมื่อทุกอย่างจบลง และกอดพวกคุณ by Google Translate แฟนๆชาวไทยค่ะ ชุ่มฉ่ำหัวใจไม่น้อยละค่ะงานนี้ ก่อนหน้านี้นะคะที่เจ้าตัวได้พิมพ์เป็นภาษาไทยโดยเช่นกันเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพิมพ์ว่า ฉันพี่แจ็ค ฉันใช้ Google Translate นี้ เพราะฉันคิดว่าพวกคุณใช้มันเหมือนกัน ฉันคิดว่าพวกคุณจะเข้าใจฉัน ฉันคิดถึงพวกคุณมาก ฉันแทบรอไม่ไหวแล้ว กว่าทุกอย่างจะจบลง เพื่อที่ฉันจะได้เดินทางกลับไปยังประเทศไทย เพื่อพบคุณ และแสดงเพื่อพวกคุณทั้งหมด ฉันจะปล่อยเพลงในวันที่ สี่ มีนาคม โปรเจกต์ต่างๆจะออกในเดือนมีนาคม ฉันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเพื่อแบ่งปันกับคุณ ทั้งหมดในช่วงวันที่ หนึ่ง มีนาคม ทีมหวังช่อง YouTube ออกไปด้วยไบโอมีลิงก์อยู่ที่นั่น หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิก และแบ่งปันกับเพื่อนของคุณด้วย ฉันรักคุณมากจนพวกคุณไม่รู้ จุ๊บจุ๊บพบกันเร็วๆนี้ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อีกทีค่ะ เจ้าตัวก็ได้มาถ่ายงานที่ประเทศไทยของเรา แจ็คสันก็ได้พิมพ์ไทยนะคะอ้อนแฟนๆแบบนี้ ถึงแม้ว่าทุกคนจะเรียกผมว่าพ่อ แต่ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นเพียงแค่ด้านหนึ่งของผมเท่านั้น ผมยังเป็นคนเดิมของทุกคนเสมอ และผมหวังว่าทุกคนจะชอบผม เพราะผมเป็นผมนะครับ รักเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปยังอเมริกา หวังว่าทุกคนจะให้การสนับสนุนอยู่เสมอ ในสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับ รักนะ รักนะ รักขึ้นทุกวัน Love you Thailand เรื่องนี้ค่ะ แอดว่าแอดเจอศิลปินคลั่งรักคิดถึงแฟนๆชาวไทยหนึ่งอัตรา แบบนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นดินแดนเมียหลวงได้เต็มปากกันเลยละค่ะ กับแฟนคลับชาวไทยรักนะจุ๊บๆของหนุ่มแจ็คสันนะคะ ส่งมาให้แฟนๆไม่เคยขาด มงลงไปเลยค่ะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ